เข้าไปดีแล้วเข้าไปดี
Attack the D point.
ทีมแม่งบอดสัตว์ กูบอกเลย
อันนั้นเป็นเพราะว่ากูไม่ได้ปรับ LV ไงเดี๋ยวปรับตามตรงนี้ ถ้า90เลย
เก้าอี้มึงเปิด RGB ยังเฮ้ย
<laughs> เก้าอี้กูสูงไปวะนี่ไง มึงหมอตายได้ไงวะ
ช่วยกูหน่อย
<laughs> อ้าวอ้าวตายแล้วเหรอ เราจะไปช่วยเนี่ย
ตื้อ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 
แตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยไม่สวย
กูกดสู่30ตัวกูจะตาย30รอบให้ดู
แตก โอ้โหศัตรูเต็มเลยเฮียมึงเห็นตรงนั้นปะ
เฮ้ยกูว่าเพื่อนเราเปิดแท็กแล้วปะ ตีเข้ารัวๆเลย
จริงเหรอวะ
เก้าตัวรวด
มันยิงอะไรวะอ้าวเฮียพอเราแตะรัวเลย what the fuck มันจะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนศัตรูอยู่ไหน
ไม่ตัวนี้ปลอดภัยใช่ปะ
กูเชื่อเลยกูเชื่อเลย
มาหา
เหี้ย อ่ะอ่ะกดไงนะ
ควายเอ้ย ไม่ต้องอุ่นนานก็ได้
กูอุ่นกูอุ่น อันนี้อุ่นอยู่ปะอันนี้อุ่นอยู่ปะใส่อันนี้อุ่นอยู่ปะ โอเคโอเค
ลายอย่างอุ่น
กูตายแล้วเฮีย เฮ้ยไม่อยู่ข้างบนไรไอ้ไก่
เออแป๊บนึงดิ
กูตายแล้ว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ไม่ตาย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 
จิตใจมันอ่อนล้ามาลายหายไป
ทีมแม่งกักสัตว์มา
เฮ้ยกูเหนื่อยแล้วอะเฮียกูเล่นแล้วกูเหนื่อยแล้วอะได้ไงวะ
ไม่มีเกม
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว เพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้ว
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
กูยิงให้แล้วกูยิงให้แล้วมันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่ กูยิงเพื่อนเพื่อนตายแล้วเพื่อนกูยิงเพื่อนเพื่อนตายแล้ว ได้สองคนได้สองคนเออกูตายนั่นแหละเออชุบกูด้วยชุบเออเออ กูโดนระเบิดซ้ำด้วยเฮียมึงดูดิ
แรกๆกันไป
แม่
แรกๆกันไป
ไม่ไหวละเปิดโหมด เอาจริง
I'm going beast mode
<laughs> ได้เวลาออกล่าใส่ <laughs>
เวลา
ได้เวลาออกล่า
ไม่แพ้ว่ะ
แพ้จริงเหรอวะ
มีทีมกากขนาด
เอ้ยไอ้เฮียเราอ้าวเฮียพูดเป็นเล่น
แล้วทีมแม่งแชมป์
จะแดกเฮ้ย ไปแล้วเนี่ย
รอให้เพื่อนเราเปิด
เปิดแฮกอยู่นะครับใครสักคน
<laughs> ทำไมมึงต้องพึ่งพี่จีนด้วยวะ มึงต้องพึ่ง
คนเลยที่กำลังรำคัญเลยกำลังลบสำคัญอยู่
<laughs> ตั้งชื่อแบบหวานใจหนีเตอเทียอะไรเงี้ยไอ้
ตั้งชื่อยาวๆแล้วก็พิมพ์โฆษณาว่าเข้าไปพีซี ฟรีนะ
ปืนแม่ง damage กากมากเลยตายเถอะ
คืออะไร
PP 19
เฮ้ย เงี้ยมีโดน
PP 29ด้วยว่ะลืมไป
ดีเว้ยปืนกู damage มา
โอ้โหปืนโอ้โหโอ้โหกู reload ละไอ้เหี้ยเพื่อนตายห่าหมดเลยอ่ะ
อยู่ไปเรื่อยๆโอ้ the line bitch เฮ้ยเพื่อนขยันแตกวะ
โอ้โหเฮียแม่งดันมาอีกกูถามจริง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เอ้ยพี่สวย ไม่จะบอกนะแม่งดันมาแล้วอ่ะ
ยัง
ยัง
มันต้องเล่นแบบสไนเปล่าวะ
ไม่
ไม่กูว่า
ว่าเพื่อนเราตายไปแล้ว
ทีมนึงแม่ง
ระยะไปสิบแปด
เก๋
ค่าสองค่าสองโอ้
เหี้ยตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะมาละมาใส่มามาละ
รู้เปล่าเป็นคิวตั้งคิวเป็นอะไรที่ได้ง่ายมากเลย
เอ้ยมาอวดอะไรเดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวแต้มโอเคจบละ
โอ้ยหัวแตกช่วยด้วย
เอาไปตายต่อไป สวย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 
อ่ะชุบต่อ
เอากูตาย เอ้ย เฮียพวกนี้กูกลับแล้ววะจบแล้ววะเศร้าวะเฮียแม่ง
ไม่อยู่บ้านแล้ว
แล้วเออแล้วมึงมีไอคอมที่มึงบอกว่าแล็ปท็อปมึง งานใช่ไหม
คุณเล่นเกมกาก
เนี่ย Roblox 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 เล่น Roblox Roblox เป็นทุกเกมเลยเว้ย
เออว่าเหมือนกันระบบ
<laughs>
อยากเล่น
มึงการ์ดจอมันมีการ์ดจอไหมหรือไม่มีถามจริงเหอะไอคอมมึงอะ
อะไรวะ การ์ดจออะไรวะบอกอาทิตย์
On board
น้องไฟการ์ดจอในโน้ตบุ๊กคือ GTX 1650
ไม่การ์ดจอโหลดเอาโหลดเอา
ฮะ
หุ้ยหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง <laughs> กูเล่นสไนด์ละ
เดี๋ยวเอาเลย
หัวแตกสองหัวแตกสอง หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง กูไม่รู้อะกู หัวแตกสามหัวแตกสาม ก็กูไม่เอาชนะแล้ววะไอ้เหี้ย มึงรู้ป่ะแบบวิธีการที่ยิงแม่นที่สุดคือการหายใจออกนะเว้ยกูเรียนจากหน่วย sniper SEAL แน่นอน
ที่ไหนที่
กูฆ่าได้หนึ่งกูฆ่าได้หนึ่ง
เออ
แม่งกลับมาเกิดอีกอะตายสองตายสองตายสองมึงเกิดอีกดิเหี้ยมึงตายอีกอะ เฮ้ยมึงคิดว่ามึงเก๋าวะไอ้ห่า
Likes
จบละ ไอ้เหี้ย โอเคใส่ เรียกผมพ่อ เออไวเฟเดอร์เอ้ยเฮียเวียดนาม
น้องไซพี่โพแนะนำเกมทั้งทีมนะ ไอเนี่ย
มีศัตรูอยู่นั้นมีศัตรูอยู่นั้น
ตอนนี้
วิ่งทำไมวะถ้าเราเดิน
You got a war face?
วิ่งให้เราได้
Ah! That's a war face! Now let me see your war face! Bullshit! You didn't convince me! Let me see your real war face!
ศัตรูอยู่ไหนวะไอ้เฮียมองไม่เห็นเลย
Let me see your war face! You got a war face?
อุ้ย เฮียโดนยิงไอ้สัส บราโวบราโว
Ah! That's a war face!
บราโวเรียกเอ็กโค อ้าวเฮียโดนเนี่ยได้ไงวะ
โมเรียกบา
<laughs> อีโมเรียก
อีโมอะอีโมคิด Damn like stop.
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
อีโม
Oh my goodness sir yes sir หัวแตกหนึ่งเยโดคนนิ่ง <laughs> อ้า บราโวบราโวเอ็กโค หมอไม่ช่วยเลยอ่ะนี่มึงเป็นหมอจริงวะเนี่ย
เฮียกูอยู่หมอตีช่วยมึง
เดี๋ยวกูส่งโดรนไปโดน แย่ แย่จังเลย เออเอาจริง มีเขาบอกเพื่อนเราบอกว่าถ้ามีอะไรวะโค้ช4-5 เดือนก็ได้กล้ามแล้วมั้ง ก็แบบใช่ คิดว่ามันเพราะว่าแบบ
เออก็จริง
รูทีนมันเรียกว่าเดี๋ยวว่ามันเหมือนแบบมีคนคุมให้อ่ะมันมีเพื่อนไอ้เหี้ยแต่กูไม่มีเพื่อนเศร้าเลยวะเหี้ยจบแล้ว
มันสม่ำเสมอเลย
ใช่ใช่ เพื่อนเราเป็นอะไรวะ
ง่วง
มึงง่วงปะกูว่ากูเล่นเกมนี้กูเริ่ม แบบ มันลายหายไป
มันจะ shutdown แล้วครับ
<laughs> ก็ไม่รู้ว่ากูจะพูดเป็นประโยคไอ้เหี้ยเพลงคิลลี่ฟูพี่โตไอ้เหี้ย คนที่ฆ่าฉัน
เออ